ค่ะทุกคนวันนี้พี่หมอก็จะพามาเก็บฝรั่งกันนะคะ
คน
นี่ค่ะลูกใหญ่ๆขาวๆอวบๆเลยนะคะฝรั่งเนาะวันนี้ก็มาเก็บฝรั่งแบบเพลินๆนะคะ
นี่
ดูนี่ดูใกล้ๆนะคะ
เห็นไหม
ลูกขาวลูกใหญ่กรอบมาก 3-4นั่งทำอะไรก็ไม่รู้น่ะ แม่ก็จะเก็บฝรั่งก็มานั่งเฝ้านะคะนี่ นะคะ เก็บไปเรื่อยๆเพราะว่าพี่หมอมีอยู่3ต้นเองค่ะ แต่มันดกมากเลยอะทุกคน เนาะตอนแรกว่าจะปลูกเพิ่มแต่ดูแล้ว3ต้นนี่ก็ แทบจะแบบ ห่อไม่ไหวเหมือนกันเพราะเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนนะคะเนี่ย นะเดี๋ยวก็เก็บไปเรื่อยๆมันแบบเพลิดเพลินมากเป็นแป๊บๆเต็มกำมังละนะคะ ก็เก็บนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่หมอจะเก็บประมาณสักล็อตหนึ่งก่อนแล้วมันยังไม่หมดเลยมันจะเหลืออีกเก็บได้อีก 2-3 รอบนะคะทุกคนนะคะ ดูสิก็เก็บแบบ มีความสุขมาก
ร้อนมาก
ก็มีความสุขอะเนาะได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วก็ได้แบบเห็นการเติบโตของต้นไม้จนมันได้กินลูกมีความรู้สึกภูมิใจมันก็สบายใจดีที่ได้ทำอะนะทุกคนก็อะไรที่ได้ทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราแบบ อยากจะทำอะมันไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่าหรืออะไรทั้งสิ้นมันมีความรู้สึกดีต่อใจมากกว่ามันสบายใจอะนะพี่หมอคิดว่าที่ได้ทำแล้วก็ช่วงว่างพี่หมอก็มาทำเงี้ยปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นพอเห็นผลผลิตมันออกมาเราก็มีความรู้สึกว่า
นี่นะคะห่อ
ภูมิใจดูสิ มันจะดกมากเลยทุกคนนะ ดูสิเห็นไหมพี่หมอปลูก3ต้นจริงๆนะแต่มันดกมันเยอะมากอะทุกคน นะคะเดี๋ยวเราก็เดินเก็บกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยว กว่าจะเก็บอีกหมด3ต้นนี้ก็อีกสักระยะหนึ่งอะทุกคน นะคะ เนาะ ก็พี่หมอจะพยายามเลือกดูลูกสุกๆเห็นไหมนะก็เต็มกำมังแล้วเนี่ยขนาดเนาะดูเจ้า3-4เขาก็ไม่ไปไหนนะเขามานั่งเฝ้าพี่หมอแบบเนี้ยพี่หมอทำอะไรไปตรงไหนนางก็ตามนางก็จะเฝ้าอยู่อย่างเงี้ย
นี่ค่ะเยอะมาก คุณจี
เป็นแมวที่แบบรักแม่ อยู่ห่างแม่ไม่ได้อะไรเงี้ยดูนี่ลูกนี้ลูกขาวเลยนะคะ ลูกขาวๆเยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเก็บ
นี
ล็อตนี้เสร็จพี่หมอก็จะแบบแบ่งปันให้แฟนคลับที่ส่งของขวัญมาให้พี่หมอเนาะก็เป็นการเนาะรักษาน้ำใจคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราก็ต้องรักษาไว้นะรักษาน้ำใจกันไว้เขาแบ่งปันให้เราเราก็แบ่งปันให้เขานะ
่ เรา ก็มาอีกไง
เป็นการแสดงน้ำใจเป็นเรื่องที่ดี
เขาไม่ล้างเนาะฝรั่งเนาะ
นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้คุณป้ามาช่วย
อันนี้ลูกนี้
แกะเอาถุงออกแล้วก็เดี๋ยวถุงพี่หมอจะเอาไปผึ่งให้แห้งแล้วก็กลับเอานำกลับมาใช้ได้อีกนะคะเพราะมันเป็นถุงห่อฝรั่งโดยเฉพาะ นะคะคุณป้าก็รู้สึกแบบว้าวมากทำไมมันเยอะมากอะไรเงี้ยแกก็จะว้าวนะ
ก็มันดก เดี๋ยวนี้มันดก
เพราะว่าแกแบบ เห็นเก็บผลผลิตอย่างเงี้ยแกจะช่วยเก็บทุกปีนะ
เรา
ก็ปีก่อนก็เก็บเป็นกำมังใหญ่เหมือนกันก็มีขายบ้างมีแจกบ้างอะไรไปบ้างตามภาษาพี่หมอเนาะแต่ถ้ามันไม่เยอะมากพี่หมอก็แจกแต่ถ้ามันเยอะเกินไปก็มีขายออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
พอนี่ฝรั่งเยอะๆเลยค่ะ
จ้ะ เนาะ เดี๋ยวล็อตนี้ก็น่าจะให้ แฟนคลับ